สวัสดีครับ พบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับวันนี้พบกันอีกครั้งครับในออฟฟิศสำนักงานแห่งใหม่ครับ Win Win Pool Shop Office Building ออฟฟิศใหม่ย้ายมาอยู่ที่เลขที่ 7/11 ซอยกาญจนาภิเษก 5/5 ครับแถววงแหวนกาญจนาภิเษกแถวแฟชั่นคูบอล นะ วันนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหลายคนยังไม่อัปเดตนะครับในเรื่องของ เบอร์โทรศัพท์นะครับเราเปลี่ยนมาใช้เป็นเบอร์ 02 989 1111 นะครับเป็นเบอร์โทรใหม่จำง่ายๆครับลงท้ายด้วย 1111 ครับ Line ID ก็เป็น Line ID เดิมครับ Win Win Pool Shop นะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากครับหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตไม่ได้คุยกันมานานนะเป็นเรื่องราวเดิมแต่อัปเดตเพิ่มเติมเข้าไปข้อมูลแล้วก็เบอร์โทรที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในเรื่องของปั๊มสระว่ายน้ำปั๊มสระว่ายน้ำมีความแตกต่างจาก ปั๊มทั่วไปปั๊มน้ำทั่วไปในท้องตลาดยังไงวันนี้มีคำตอบครับ ปั๊มสระว่ายน้ำที่แตกต่างชัดเจนจากปั๊มน้ำบ้านทั่วไปก็คือหนึ่งเลยสิ่งแรก ปั๊มพวกนี้จะมีนะ ตัวตะกร้า นะครับดักขยะ นะ เดี๋ยวซูมเข้ามาดูนิดนึง นะครับเล็กใหญ่ตาม แล้วแต่รุ่นของปั๊มแต่ยังไงซะถ้าเป็นปั๊มสระว่ายน้ำต้องมีตะกร้าดักขยะดักเศษใบไม้ที่มีขนาดใหญ่ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ เศษขยะชิ้นใหญ่หรือก้อนหินต่างๆเนี่ย เข้าไปติดอยู่ใน impeller ใบพัดนะครับนี่คือข้อแตกต่างที่ชัดเจนมากจากปั๊มทั่วไปไม่มีนะครับโอเค ในเรื่องของตะกร้าดักขยะนะครับบัตเก็ตนะ ข้อที่2เลยนะครับ นอกจากตะกร้าแล้วเนี่ยเราก็ยังจะมีตัว แบบนี้นะครับ ระยะท่อที่สูงแล้วก็จะมีตัวเหมือนแท้งนะครับเป็นแท้งแท้งหนึ่ง สำหรับสำรองน้ำไว้นะครับใช้ ในเวลาที่ปั๊มหยุดแล้วก็ ปั๊มจะเรียกน้ำขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแบบอย่างนี้เขาเรียกว่า self priming ก็คือให้ปั๊มสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในช่วงที่รันน้ำใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อระบบหยุด นะครับบางที check valve ที่มีอยู่อาจจะไม่ดีบางที ไม่ได้ใส่ check valve ก็เป็นปัญหาในการสูบน้ำขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับสูบขึ้นยากเพราะสูบขึ้นยากบ่อยๆเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะเกิดการ run dry ถูกต้องไหมครับแต่ว่า ถ้าปั๊มสระว่ายน้ำจริงๆที่เลือกใช้ถูกประเภทนะครับจะต้องเป็น self priming ก็คือมีถังสำรองน้ำไว้ใช้ เวลาที่ run เวลาที่สตาร์ทเครื่องตอนแรก ช่วยให้การสูบน้ำได้ดีขึ้นครับ นี่คือข้อดีข้อแตกต่าง 2 ข้อหลักๆนะครับของปั๊มสระว่ายน้ำนอกจากนั้นข้อแตกต่างข้อที่ 3 ซึ่งเห็นชัดนะครับ body นะครับตัว housing ตัวนี้นะ จะเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเทอร์โมพลาสติก เทอร์โมพลาสติกก็คือมันเป็นพลาสติกที่ผสมผสานกันหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างที่อยู่ในพลาสติกตัวนี้รวมไปถึงการทน นะครับ อุณหภูมิที่สูงได้ การใช้พลาสติกในระบบสระว่ายน้ำปั๊มสระว่ายน้ำนั้นมีข้อดีก็คือว่าสระว่ายน้ำมันมีสารเคมีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเหล็กแน่นอนใช้ไม่ได้สแตนเลสก็ยังทนเคมีบางตัว ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อแตกต่างข้อที่ 3 ถึงมีความสำคัญไม่แพ้ข้ออื่นๆ ก็คือการเลือกใช้ body เป็นพลาสติกนะครับ นอกจากนั้นนอกจาก body แล้วก็ part ส่วนอื่นที่สัมผัสกับน้ำนะครับ อย่างเช่นใบพัด ก็ต้องเลือกเป็น ตัวพลาสติกเช่นเดียวกันครับ นอกจากปั๊มที่มีขนาดใหญ่มากๆ ถึงจะใช้ housing เป็นเหล็กหรือสแตนเลสนะครับ ก็จะราคาแตกต่างกันออกไป นะแต่ที่ปั๊มน้ำหลักๆที่ใช้ในบ้าน สระว่ายน้ำทั่วไปนะครับ body เป็นพลาสติกล้วนๆนะครับ นี่คือข้อแตกต่าง 3 ข้อแตกต่างหลักนะครับที่ชัดเจนมาก ส่วนแตกต่างเยอะมากกว่านี้ ก็มีรายละเอียดปลีกย่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วรอบก็ดี ที่ถูกออกแบบมาอย่างพอดีพอดีประมาณ 2,800 รอบต่อนาที นั่นคือปั๊ม Single Speed หรือคือ ตัวความเร็วรอบเดียว เราจะใช้ประมาณ 2,800 รอบนะครับ ก็ สำหรับปั๊มที่มี two speed three speed ก็จะมีความเร็วรอบที่ต่ำลงมาได้ ให้เราเลือกใช้ เวลาการกรองที่เราต้องการความสะอาดสูงๆ ข้อดีของปั๊มที่เป็น หลาย speed คือความเร็วรอบช้าๆ การกรองก็จะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ แต่ว่าถ้าเลือกความเร็วรอบช้าๆ บางทีคุณภาพการกรองก็นะครับต้องใช้ชั่วโมงยาวนานมากนะครับ จึงเป็นปัญหาว่า เอาละเขาถึงใช้ speed อยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาทีเป็นหลักส่วนใหญ่นะครับ นี่คือ เรามาคุยถึงปั๊มสระว่ายน้ำหลักๆในวันนี้ถึงข้อแตกต่าง และเลือกใช้ให้ถูกครับ การเลือกปั๊มสระว่ายน้ำให้เหมาะสมกับขนาดสระแต่ละขนาดสระนั้นนะผมมีสอนไว้ใน YouTube หลายตอนมากด้วยกันนะครับ ก็ ถ้าเราสมมติสระของเรา 50 คิวใช่ไหมครับ เราจะเลือก turnover หมายความว่ารอบหนึ่งของการกรองเนี่ย เราจะใช้กี่ชั่วโมง นะครับ 50 คิว ถ้าเราใช้ timing ตัวนี้ turnover 5 ชั่วโมงนะครับ 50 หาร 5 ก็เท่ากับปั๊มตัวนี้จะต้องมี flow rate 10 คิวต่อชั่วโมง เราคิด back กลับไปดูว่าปั๊มตัวไหนที่สามารถทำ flow rate ได้ 10 คิวต่อชั่วโมง นั้นคืออย่างต่ำนะครับ สูงกว่านั้นได้ นะ15 16 คิวต่อชั่วโมงก็ได้ หรือ 20 คิวต่อชั่วโมงก็ได้ การเปิดปั๊มกรองต่อวันก็ลดชั่วโมงลง แต่ว่าการเลือกปั๊มไม่ใช่เลือกปั๊มอย่างเดียว ต้องให้ match กับตัวถังกรองระบบกรองของเราด้วย ถ้าในเลือกในคราวเดียวกัน มีโอกาสเลือกในคราวเดียวกัน สมมติว่าสร้างสระใหม่เลือกปั๊มกับถังกรองให้ flow rate ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ถ้าต้องการซื้อปั๊มตัวใหม่ไปแทนตัวเดิม เรามีถังกรองอยู่แล้ว อย่าลืมดูข้อมูลของถังกรองด้วยว่า ถังกรองที่เราใช้อยู่เป็นประเภทไหน และ flow rate ที่สามารถอนุญาตให้น้ำผ่านได้นั้น กี่คิวต่อชั่วโมง เวลาเลือกปั๊มอย่าเลือกให้เกินถังกรองนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดแรงดันสูงในระบบ แล้วก็การกรองไม่มีประสิทธิภาพครับ นี่คือเรากำลังคุยถึงเรื่องปั๊ม สระว่ายน้ำถึงข้อแตกต่าง และก็การเปรียบเทียบ flow rate ให้ถูกต้องแม่นยำมากที่สุดสำหรับผมพิชาวันนี้ต้องจากลาไปก่อนสวัสดีครับ